และนี่คือซีรีส์เรื่องถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวัง
เป็นซีรีส์ที่แบบว่าคนไทยทุกคนก่อนละ
ใช
ใช่
ต้องดูเพ่ราะมันเป็นซีรีส์แห่งชาติของเรา
พอพูดถึงเรื่องนี้ทำไมถึงต้องเลือกใช้โทนเสียงต่ำ เพราะมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยก็ต้องประสบพบเจอกับตัวเองในช่วงนั้นที่เราติดตามข่าวสาร
อืม
แล้วพอเรามาดูในซีรีส์ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถ่ายทอดออกมาได้จริงมากอ่ะเรื่องย่อมีอยู่ว่ามันก็คือการเดินทางของเยาวชนกลุ่มหนึ่งแก๊งหมูป่า
กับโค้ชเอก
ใช่กับโค้ชเอกที่ได้มีการเดินทางเข้าไปสำรวจถ้ำหรือว่าไปเที่ยวในถ้ำในช่วงเวลาหลังจากที่
อืม
ซ้อมเสร็จ
ซ้อมหรือว่าแข่งเสร็จอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เข้าไปติดอยู่ในถ้ำซึ่งคือถ้ำนางนอนก็คือถ้ำหลวงเนื่องจากสภาพอากาศที่ทำให้น้ำเนี่ยท่วมปากทางเข้า
อืม อืม
มีพายุมีพายุ
ถ้ำ มีพายุเข้ามาแล้วก็ระดับน้ำเนี่ยมันเพิ่มสูงท่วมทางออกไม่สามารถออกได้หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าช่วยเหลือกันของหลายๆหน่วยงานของทางหน่วยงานในไทยร่วมมือกับทางหน่วยงานจากต่างประเทศที่เข้ามา
อืม
support ในบ้านเราแล้วก็ใช้เวลาประมาณ15วันก็ได้มีการนำเอาพวกเขาออกมาได้
ทาง Netflix เองเนี่ยก็ได้แบบมีการแบบแต่งเสริมให้มันมีรสชาติมากขึ้นเพราะว่ามันมาในแพลตฟอร์มของซีรีส์
มีรสชาติมากขึ้น ซีรีส์เป็นของ
ก็ต้องมีการแบบอารมณ์ emotional มีการแบ่บดำเนินเรื่องอะไรที่ทำให้เราแบบเข้าใจได้ง่ายๆ
ใช ใช่ บางทีเรานั่งอยู่ที่บ้านเรารู้จากข่าวแค่ว่าออกมายังออกมายังเฮ้ยมีวิธีการใช้วิธีการแบบนี้นะ
อ่า เออ
มีการใช้วิธีการแต่เราไม่รู้ว่า
ใช่
ณวินาทีนั้นณสถานการณ์นั้นเหตุการณ์อะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นจ่ริงๆ
ใช
คือซีรีส์น่ะจะมาทั้งหมด6ตอนเนาะเรามาพูดถึง EP 1
นี่คือ Beautiful Day วันหนึ่ง
อืม
ก่อนที่จะเกิดหายนะครั้งยิ่งใหญ่
อืม
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์โลกอ่ะ
อืม
เราเป็นเหมือนพระเจ้าอ่ะ
อืม
ที่นั่งดูเวลาที่มันถอยหลังก่อนจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอ่ะแต่กลุ่มคนในซีรีส์คือไม่ได้รู้เรื่องเลย
เขาไม่รู้
ไม่รู้เรื่องกับการนับถอยหลังเลย
ก็แค่ไปเที่ยว
เขาก็แค่ไปเที่ยวเขาก็แค่ไปใช้ชีวิตแต่ในขณะที่เขากำลังเดินเข้าถ้ำในใจเราคือวูบแล้วนะภาวนาว่า
อืม
อย่าเข้าไปออกมาเหอะอย่าเข้าไปแต่ถามว่าเขารู้ไหมล่ะ
ออกมาเหอะ
อืม
เขาไม่รู้ไงเขาก็เดินเข้าไปแล้วเขาก็เจอกับสิ่งที่ในถ้ำสวยงามมากแล้วเขาก็หัวเราะกันแต่เราอะ
เขาไม่รู้
รู้แล้วว่านั่นคือหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น
ตรงเริ่มต้นน่ะเขาแอบใส่ประเด็นหนึ่งมาเยอะมากพอสมควรแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้แหละคือใจความสำคัญสาระสำคัญของเรื่องนี้นั่นก็คือกรมอุตุนิยมวิทยา
นิยมวิทยา
มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทุกอย่างถ้าได้รับการบูรณะการ maintenance ที่ดีแล้วก็มีระบบที่ทันสมัยและแม่นยำมันจะรู้ล่วงหน้า1วันไม่
ใช่
อืม
ก็2วัน
จะไม่ได้รู้เรื่องหน้าเป็นหลัก
อืม หลัก
หลัก
ชั่วโมง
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 มันก็เลยทำให้ถ้ำนั้นอะเปิดให้ประชาชนเข้าไปได้
เอาจริงมันไม่ถึงชั่วโมงเลยซ้ำนะวินาทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงข้างหน้าเนื้กออกปะมันแค่แบบเขาเข้าไปได้แป๊บเดียวอะแล้วเราแบบว่าจะไปปิดอ้าวไม่ทัน
ใช่ ใช ไม่ทัน
เนื้อออกปะมันแค่นั้นจริงๆอะ
เราชอบส่วนนี้มากเลยเพราะว่ามันข้ามไม่ได้แค่กรมอุตุนิยมวิทยาอันเดียวที่เขานำเสนอให้เราเห็นนะเราเห็นระบบ
จริง
ทั้งหมด
ทั้งหมดทั้งประเทศ
ของไทย ในขณะที่แบบว่าตรงผนังในห้องหัวหน้านั้นน่ะมันจะเป็นจอคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยมันกลับกลายเป็นกระดาน
ใช
ใช่ทุก่อย่างเป็นกระดานกระดาษ
ระบบ manual เป็นกระดาษเป็นปากกาเมจิก
ขีดชีวิตคน60-70 ล้านคน
ใช่
เข้าใจปะ
อืม
ในซีรีส์
ในซีรีส์นะ
นี่คือหนึ่งเสน่ห์ของการเล่าเรื่องของเรื่องนี้คือดูทั้งหมด6
ใช่
EP จะเห็นนะว่าเขาสอดแทรกสิ่งแบบนี้เข้าไปว่านี่คือประเทศไทยแต่เขาไม่ด่านะ
อืม
เขาไม่ด่า
อืม
เรื่องนี้ไม่ด่าเลย
ไม่ด่าเลย
เขาแค่ให้ดูเฉย
ให้เห็นว่าทุกคนมาทำตามหน้าที่ของตัวเองแต่ว่ามันคือบริบท
ๆอืม
แบบนี้ตอนที่เรายังไม่ได้ดูนะเราก็ได้คิดว่าเฮ้ย6 EP ไปเจอน้องๆที่ติดในถ้ำสัก EP 4ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ค่ะ
แต่ไม่ค่ะ2 EP แรกอ่ะคือเคลียร์เลย
มาแล้วอ่ะ
ใช่ ไปเจอไม่ยากเท่าเอาออก
4 EP เต็มๆในการพาเด็กออกมาจากถ้ำทุกคนที่ยังไม่ดูนะ สิ่งที่จะได้เห็นน่ะคือจะได้เห็นกระบวนการ
อืม
เธอมันคือกระบวนการที่แบบ
จริงๆ
โอ้โหมัน
นักดำน้ำที่เก่งที่สุดในโลก
ในโลก
มาถึงยังบอกเลยว่าโอ้
โอ้โห
ไม่เคยเจอแบบนี้ไปดำน้ำที่โหดที่สุดในโลกมาก็ยังไม่โหดขนาดนี้
ฉันชอบฉากหนึ่งฉากที่ผู้ว่าเนี่ยเปิดตัวแรงมากเลยนะวันแรกที่มาถึงด้วยความที่พื้นเพผู้ว่าคนเนี้ยเขาเป็นคนเมืองพอเขาไปลงพื้นที่ครั้งเนี้ยเขาก็อาจจะ culture shock บางอย่างกับแบบว่าผู้ปกครองที่
อืม
ไหว้
อ่า
ผู้ว่าไปไหว้ด้วยกันนะเจ้า
คือผมเชื่อในวิทยาศาสตร์มากกว่านะครับ
พอเห็นสายตาพ่อแม่อะ แล้วถ่ายทอดออกมาได้ดีมากเพราะสายตาพ่อแม่เป็นอย่างเงี้ย
พ่อแม่รู้สึกตัดขาดแล้ว
ใช
ใช
รู้สึ
่
่
ก
เขาไม่เชื่อ
ตัดขาดจากผู้ว่าแล้วว่าแบบไหนอะวิทยาศาสตร์แล้วลูกฉันอยู่ข้างในจนมันมาถึงแบบว่า
เออ
EP ที่แบบว่าเป็นทางตันของผู้ว่ามากๆมันมีช็อตนึงที่ฉันชอบมากช็อตที่ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
คุยกับแม่มาร์ค
แม่ของน้องมาร์ค
ใช
แม่ของน้องมาร์คกำลังจุดเทียนไม่ให้ดับและผู้ว่าเดินมาที่ศาลเดิมที่เคยพูดว่าผมเชื่อในวิทยาศาสตร์ครับเริ่มพูดคุยกับแม่ของน้องมาร์ค
่ อืม
จนสุดท้ายผู้ว่ายอมที่จะนั่งลง
แล้ววาย
แล้วไหว้ฝนหยุดตก
ใช่
ฝนหยุดตกมึงถึงแม้ว่าจะหยุดตกแค่แบบแป๊บเดียวแต่ผู้ว่ากับแม่มาร์คมองหน้ากันแบบ
ฝนหยุด
ฝนหยุด
ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรแต่แบบก็มันสามารถมันก็หยุดอ่ะ
มันก็ อืม
อ่ะแล้วพวกเธอล่ะชอบซีนไหนเลย
ฉันชอบจังหวะที่แม่มาเดินมาที่ หน้าถ้ำเป็นครั้งแรก
โอ้
แล้วบอกว่ามีลูกฉันติดอยู่นะแล้วเขาบอกว่ามีแค่12คนในนั้นน่ะรวมโค้ชแล้ว
ย เออไม่ใช่
ไม่มี ไม่มี
มีลูกนี้ด้วยแล้วแบบ
มีลูก
อธิบายไม่ได้อ่ะ
เออแล้วแบบว่าเฮ้ยแล้วเราก็ไม่มีบัตร
อืม
เราเป็นคนต่างด้าวที่แบบอยู่ในเนี้ยก็คือพูดไปเลยหนูยอมรับค่ะหนูไม่มีบัตรอะไรเลย
เออ ไม่หนูยอมรับค่ะ เออ
แต่พี่คิดดูว่าหนูจะกล้ามาที่นี่ได้ยังไงถ้าหนูจะโกหกอ่ะคือแบบหนูไม่มีทางโกหกอยู่แล้วลูกหนูอยู่ในนั้นเลยโธ่
อืม
มึงคือกูร้องไห้แบบตาปูด
มึงแล้วมันเป็นการอธิบายไม่ได้เว้ยเพราะกูเห็นเลยว่าตอนแรกเลยเขาไม่รู้จะพูดยังไงเขาแบบ
มันมีแค่สัญชาตญาณความเป็นแม่อย่าง
เงี้ย
เอ
เดียว
เออที่แบบ
ที่แบบทำให้ฉันมาอยู่ตรงเนี้ย
อ
หลักฐานมันไม่มีแล้วก็ไม่มีใคร
เออ
ใช
มาการันตีได้ว่า
ไม่มี
่
มันมีลูกเขาจริงๆอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยก็ไม่มี
โทรศัพท์ไม่
เออ
ใครรู้
ขอร้องแหละ
เออ
นึกออกไหม
ช่วยหน่อยแบบ
จนแบบผู้ว่าก็แบบเฮ้ยถ้าเกิดเฮ้ย
จริง
ถ้าเกิดมีล่ะ
เขาการันตีขนาดเนี้ย
เออ
เออ
ก็ปล่อยให้เข้ามาแล้วจังหวะที่แบบรู้ว่าลูกตัวเองอยู่ในนั้น
โยนเข้ามาซีนฉันเลยจังหวะที่รู้ว่าลูกตัวเองอ่ะคือคนสุดท้ายที่ไม่มีหน้ากาก
อยู่ในนั้น ไม่มี
มันใหญ่ไปหมดเลยแล้วตอนนี้เขาพูดว่าตอนนี้นะครับเด็กที่ตัวเล็กที่สุดยังออกมาไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีหน้ากากดำน้ำที่มีขนาดพอดีกับเขา
น้องหัวเล็ก ที่เป็นวิทยุ
แล้วแม่มายืนชงกาแฟอยู่
ชงกาแฟอยู่นั้นยังไม่รู้
เหมือนกำลังคุยกันว่าจริงๆแล้วอะคนตัวเล็กที่สุดไม่ใช่ไท
ไม่ใช่ไท
ใช
ทัน
ทัน่แต่เป็น
มาร์ค
เออ
แล้วไม่มีใครกล้าบอกแม่มา
อืม
แล้วแม่มาก็ยืนภาวนาอยู่แล้ว ทุกคนรู้ความจริงแล้วแล้วมาไปมองว่า
เธอแบบ ที่สุด
อืม
จะตาย
แล้ว
อืม
อีดอก
ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยคือบอกเลยว่าเตรียมทิชชู่ไว้
ใช่
มันเป็นฉากเล็กๆแต่มันทำให้สะเทือนใจเราได้เป็นฉากที่เข็นน้องกำลังจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์
อืม
แล้วก็เป็นฉากคุณพ่อหรือว่าคุณน้ายืนอยู่ที่ศาลาแล้วก็มองไปเห็นแบบว่าวิธีการแบบช่วยเขากำลังจะเอาขึ้นฮอไปส่งโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนที่ดูซีนนั้นเรารู้สึกว่ามันมีความหวังบางอย่างเข้ามาใน ตัวเราอะ
อืม
เราทำให้เรารู้สึกว่าเราอินไปกับฉากนี้เรารู้สึกว่า ทุกอย่างแม่งดูแบบมีมวลของความหวังอ
มันเป็นไปได้
อืม
ยู่ในสถานการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้ชอบฉากนี้ในฐานะที่คนไม่ได้ติดตามข่าวขนาดนั้นไม่ได้สนใจข่าวเรื่องนี้เรารู้สึกว่าซีรีส์นี้ดูมีความเป็นกลางสูง
ว่ะ อืม
อืม
รู้สึกว่ามันไม่ได้เจาะจงจะเล่าตัวละครใดตัวละครหนึ่งเป็นหลักเขา
ไม่ได้เข้าข้างใคร
อืม
เล่าทุกตัวละครให้มีความเสมอภาคกัน
อืม
ในทุกๆแง่มุมอะไรเงี้ย
อืม เรื่องเนี้ยมันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเยอะจริงๆเพราะว่ามันแบบสร้างจากเรื่องจริงเนาะ
ใช่ อื
อืมแล้ว
แล้วก็ยังมาสูญเสียนักแสดงนำในเรื่องอีกอย่างเงี้ย
อืม อืม
อย่างบีมเองเนี่ยพอมาเล่นเป็นโค้ชเอกวันแรกที่เรารู้ว่าเฮ้ยมันมีโปรเจกต์ถ้ำหลวงที่บีมได้มาเล่นเป็นโค้ชเอกนะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวัง
อืม
อยู่แล้วเพราะว่าด้านการแสดงของบีมมันก้าวกระโดดมากๆอะไรเงี้ยจนกระทั่งในวันที่เราได้ยินข่าว
อืม
ที่น่าเสียใจเรื่องการจากไปของบีมอะไรเงี้ยจนกระทั่งวันนี้ที่เราได้มาดูซีรีส์แล้วก็ อยากให้บีมรับรู้ว่าเอ้ยผลงานที่บีมสร้างไว้มันเป็นผลงานที่ดีมากๆอะไรเงี้ย
อืม พวกเธอสังเกตอย่างหนึ่งไหมตั้งแต่แบบว่าเราเริ่มนั่งรีวิวกันมา
อืม
สิ่งที่ซีรีส์ให้เราอ่ะคือสิ่งที่เรารีวิวออกไปในวันนี้นั่นคือ่
ใช
เรายังไม่ได้พูดถึง ตัวละครที่เป็นน้องๆ12คนเลย
13 คน
12 12 12 บวก1เลยเข้าใจปะเพราะอะไรเพราะซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาไม่ได้เน้นเรื่องในถ้ำเขาเน้นเรื่องนอกถ้ำ
12 อืม ใช่ อืม
เขาเน้นคนต่างๆที่มาช่วยเหลือกัน
ใช
เนี่ยคือสาระสำคัญคือใจความสำคัญคือหลายๆคนก็จะคิดว่าอ๋อเด็กติดถ้ำอ๋อเด็กติดถ้ำแล้วมันมีอะไรแต่ซีรีส์เรื่องนี้มันให้อะไรที่มากกว่านั้นจริงๆก็อยากจะแนะนำมากๆเลยเนาะ
่ ของเรื่องนี้ อืม
อืมใช่
ให้กับทุกคนเนี่ยเข้าไปดูกัน
อืม
คนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปเริ่มดูได้แล้วหลังจากที่ฟังรีวิวจากทางพวกเราจบไป
อืม ภารกิจแห่งความหวังถ้ำหลวง
นะคะ
นั่นเอง มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยชื่อว่า Thai Cave Rescue นั่นเองนะคะก็ไปดูกันได้ฝากด้วยละกันนะคะใน Netflix นั่นเองนะคัะแล้วก็ฝากติดตาม
Netflix นะคร บ
NUNGNARONG ด้วยนะฮะจะมาพร้อมกันที่ดีๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะติดตาม NUNGNARONG ได้ในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter IG แล้วก็ช่อง YouTube
ช่อง YouTube
ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
Subscribe และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ
สำหรับ่วันนี้สวัสดีค่ะ
ง สวัสดีค่ะ